สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดอีเมลนะครับพอดีว่าได้รับเมลจากYouTube นะครับส่งเข้ามานะครับ ก็เป็นคำเชิญนะครับ สมัครเข้าร่วมชุมชน Creator Short นะครับ ก็เป็นการเปิดสร้างรายได้นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดสร้างรายได้ Short เนี่ย เราต้องมาสมัครก่อนนะครับ ก็จะมีเมลจาก YouTube ส่งเข้ามาที่เมลเรานะครับ และนะฮะและฟังดีๆนะฮะพลาดแล้วพลาดเลยนะฮะให้ทุกคนสังเกตนะฮะคำขีดเส้นใต้นะครับคำเชิญตัวนี้นะฮะให้เราสมัครนะฮะก็คือจะมีผลตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 14 มกรานะครับ5ถึง 14 มกรานะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าของคนอื่นเนี่ยมันช่วงเวลานี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 14 มกราเท่านั้นนะฮะในการสมัครเพื่อเปิดรายได้เกี่ยวกับวิดีโอ Short นะครับ ก็ในวิดีโอนี้ผมก็จะไม่พูดรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ ก็จะคลิกเข้าไปนะฮะให้เราดูเลยนะครับว่า ข้างในเนี่ยเราต้องกรอกอะไรบ้างนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีขอบคุณที่ให้ความสนใจในการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน Creator Short นะครับ ตรงนี้แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ อีเมลที่ใช้ในการสมัคร YouTube นะครับ ก็เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับอ๋ออีกนิดนึงนะฮะดอกจันสีแดงเราต้องกรอกให้ครบนะครับ ต้องกรอกให้ครบนะครับ อีเมลที่ใช้ในการสมัครช่องนะครับ หรือว่าอีเมลที่ใช้ในการติดต่อนะฮะเราก็ใส่เข้าไปนะฮะชื่อตรงนี้เนี่ยตามบัตรประชาชนนะครับ เพราะจะมีผลในการเปิดสร้างรายได้นะครับ ก็ใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับ แล้วก็ชื่อช่องก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ
แล้วก็ช่องของท่านเป็นส่วนหนึ่งหรือร่วมงานกับเครือข่าย MCN หรือไม่นะฮะ ตรงนี้ถ้าเราไม่มีนะครับเราก็ติ๊กว่าไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเรามีนะฮะเราก็ติ๊กแล้วก็ระบุเข้าไปเครือข่าย MCN ของเรานะครับ
MCN คืออะไร บางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่รู้เนาะ ก็จะมีวิดีโอตัวหนึ่งที่ผมได้อธิบายเกี่ยวกับ MCN แล้วนะฮะว่าควรมีหรือไม่มีดีหรือต่างกันอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ไปดูได้นะฮะผมอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็น่าจะพอให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้นะครับว่าเราควรมีไหมนะครับ เพราะมันมีผลในเรื่องของรายได้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่เจาะลึกนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ URL ของช่อง YouTube ของท่านนะครับ เราก็ทำตามนี้เลยนะฮะวิธีค้นหานะครับ และจากนั้นเราก็ไปคัดลอกนะครับ แล้วก็มาวางตรงที่คำตอบของคุณนะครับ ท่านได้รับแบบฟอร์มนี้จากที่ใดนะครับ อันนี้ผมก็ได้รับจากอีเมลนะฮะ แล้วก็ข้างล่างเราก็ติ๊กยอมรับทั้งหมดเลยนะฮะ เพราะถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยมัน มีผลในการเปิดสร้างรายได้นะครับ เราก็ต้องยอมรับเข้าไปนะฮะโอเคจากนั้นเราก็กดส่งนะครับซึ่งผมก็ กดส่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็วันนี้ก็มาเปิดให้ดูนะครับว่าต้องกรอกอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ผ่านเงื่อนไขแล้วนะฮะซึ่งเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็จะ มีรายละเอียดอยู่นะครับว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์นะครับในการเปิดสร้างรายได้เกี่ยวกับวิดีโอ Shorts นะครับก็ เดี๋ยวให้ทุกท่าน เข้าไป ติ๊กข้างล่างวิดีโอนะฮะจะมีลิงก์นะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะฮะซึ่งไม่กี่นาทีนะฮะสั้นๆนะครับก็คือสรุปให้แล้วนะครับโอเคหากมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถ พิมพ์เข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้นะครับโอเคเนาะโอเคสวัสดีครับ